Cause the problem is I love you. What to do? I count to three when you're next to me. I love you. What to do now? Only problem is I love you.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม uc PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะเดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นเติม อาร์ พี Season สิบสอง ถูกๆ คุ้มๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆด้วยนะครับ
คนอยู่ข้างหน้า น่าจะตรงบ้านเลย ถ้าคนเจอปืนที่เป็น skin จิตใจจะตก โดดแล้วหนึ่ง ทางขวาก็มีคนวะ น่ากลัว โดนดันแล้ว อุ้ย จะตาย โดนไฟเผาแน่เลย มีรถมาอีก เฮ้ย มันแย่งรถทีมไปว่ะ ไม่น่าล่วงเลย หมดครับ อื้อหือ แล้วโดนแย่งรถไปอะดิประเด็นน่ะ แต่ว่ารถ อ๋อ แต่ว่ารถเขาก็มี ใช่ใช่ไม่เป็นไร เกาะแตกหมดแล้วอะนี่เขามีรถอยู่ เขามีรถให้อยู่ มีคนอยากกิน คนโดนกินว่าไงคิม เอาดิ ถ้ากินคิมได้นะ เอาดิ ถวายตัวให้เลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ง่ายไปแบบนั้นน่ะ ขาดอะไรเนี่ย ระเบิด ปะ เช้าแล้วด้วย ตัวบนมีร้อง ใช่ใช่ใช่ ทำไมดูพี่เล่นง่ายจัง มุมเล่นน่ะจนชินแล้วแหละ เขาตามพิมพ์ไม่ทันเอง ไอตีเมื่อกี้ แต่ก็เกือบแห้งนะ จะให้คนคนเดียวไม่ได้นะ เอ้ย มีคน เชี่ย ตายแน่เลยวะ เขาจะไปไหนอะ ฮะ พี่จะไปไหนครับ เฮ้ย scope ไกลหายไปไหน เอ้ย scope ใกล้หายไปไหนอะ holo อะ holo ฮิมหายไปไหนอะ ไม่จอดด้วย คิมไปเปลี่ยนปืนตอนไหนวะเนี่ย อ๋อโลหายเฉย แม่งเอ้ยมันวนดูวนดูวนดู ปักกี้มาอีกอะเอาดิ ปักกี้มาอีกอะเอาดิ เดี๋ยวรอดูก่อน เห็นแล้ว น่าจะข้างบนตี้หนึ่งเลยอะ คิมมองไม่เห็นตัวเขา ตายไปหนึ่งครับ เดี๋ยวอีกคนน่าจะตาย หรือไม่ก็ตายไปแล้ว เพราะว่าโดนลัดช็อต ชักจะเล่นยากแล้ว เอ้า เฮ้ยคิมไม่รอดแน่เลย โอ้โห เล่นซ่อนแอบ แอบอยู่นี่ คิมอาจจะเล่นเงียบๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าใช้สมาธิเล่นมากเลยอะ ตอนนี้คือตึงมาก ตึงสุดๆ ตึงชิบหายวายวอด คิมโดนดันแล้ว ไปก่อน เราไม่ได้อยากจะบวกนอกวงกับเจ้า อุ้ย ไอ้ตัวนั้นมา โอ้โห รถไหม้แล้วอะ โอ้โห รถระเบิดเลย เชี่ย นอกวงด้วย อุ๊ย วนกลับ มีการวกไปแล้ววนกลับ มันเล่นยากนะเนี่ย คือแบบไม่มีมุมเล่นเลยอะ แล้วมองไม่เห็นตัวเขาด้วยมันบั๊กไกลเกิน เฮ้ย ใครชิดมา อ๋อเห็นละ ไหนวะน่ะ หมดครับ โคตรตึงทุกคนบอกเลยว่าโคตรตึง ตึงจัด กระเป๋าเต็มอีกแล้วอ่ะ บนเขามี เฮ้ย หมดตี้ คิมว่าจะเล่นในห้องน้ำมาได้ปะเนี่ย ขอแอบในห้องน้ำแป๊บนึงนะทุกคน คือแบบจะดูลาดราวเขาด้วยแหละ โอ้โคตรตึง โคตรตึง สวัสดี แปดสิบเอ็ด คนดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะทุกคน ฝันดีนะคิม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ ฝันดีครับคุณนุ่น สวัสดีครับ <laughs> เป็นที่ตายตั้งแต่โดนลุมแล้ว ไม่ได้เกมนี้ไก่ต้องมา เหลือคนอีกห้าเลยเหรอ อยากยิงตรงนี้ก่อนอ่ะคิม อุ้ย เจอแล้ว โอ้ย โห โห เชี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย รอดได้ไงวะ เฮ้ย เขายิงคิมไม่โดนว่ะคิมรอดได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเต้นโชว์เลยอะ โหดจัดรอดได้ไงวะเนี่ย นี่ โอ้รอดได้ไงวะตกใจตัวเองโอ้ตกใจแล้วยังรอดได้ไงวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วทุกคน ทุกคนโอ้โห นึกว่าจะโดนระเบิดยัดห้องน้ำแล้วนะ